ตามที่ เอฟ ซี แฟนคลับหลายท่านนะครับ ที่ติดตามข่าวสารต่างๆของน้องเป้ แชมป์จากรายการดวลเพลงชิงทุน เป้วีระศักดิ์แชมป์ ห้าสิบสอง สมัยคนล่าสุดนะครับ และหลังจากที่น้องเป้จบแชมป์นะครับ เป้ก็ได้นำเงินที่ได้จากรายการนะครับ อันดับแรกน้องเป้ ได้นำไปใช้หนี้ให้กับครอบครัว และสิ่งที่ เอฟ ซี แฟนคลับได้เห็นล่าสุดก็คือ น้องเป้ได้นำเงินไปทำบ้านใหม่ และที่สำคัญนะครับคุณผู้ชม น้องเป้ได้ลงมือทำเองอีกด้วย และบางสิ่งบางอย่างที่คุณผู้ชม บางท่านนะครับ เห็นว่ามันเหนื่อย แต่สำหรับเป้แล้ว ผมว่าเขามีความสุขที่ได้ทำบ้านหลังนี้ด้วยตนเองนะครับ ทำด้วยน้ำพักน้ำแรงของตัวเอง ทำไปเรื่อยๆ จนกว่าจะเสร็จ และอีกอย่างก็คือ ได้ใช้ความสามารถของเรา และประหยัดอีกด้วยนะครับ ถึงมี เอฟ ซี แฟนคลับหลายท่านต่างชื่นชมว่าเสียงดีแล้วยังไม่พอ ยังขยันอีกด้วย และมีความสุขกับสิ่งที่เขาได้ทำอยู่ในตอนนี้ ความสุขแบบเป้ หายากเหมือนกันนะครับคุณผู้ชม และ เอฟ ซี แฟนคลับหลายท่านนะครับ อยากให้น้องเป้ดูแลในเรื่องสุขภาพอีกด้วยนะครับคุณผู้ชม ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ น้องเป้ มันคือสิ่งที่หลายคนอาจจะมองไม่เห็นกับความสุขแบบที่เราชอบ และคือความภูมิใจในความสำเร็จที่เรามีส่วนได้ลงมือทำ และเป็นเรื่องที่น่ายินดีกับน้องเป้นะครับ ที่หลายคนรอชมบ้านใหม่ที่สร้างเสร็จสมบูรณ์ว่าจะออกมาสวยขนาดไหน บ้านที่ลงมือทำด้วยตัวเองกับทุกขั้นตอน บ้านที่มีแต่ความสุขและรอยยิ้ม อยากเห็นบ้านใหม่ของน้องเป้ ที่สร้างเสร็จแล้วนะครับคุณผู้ชม ว่าจะออกมาในรูปแบบไหน และคิดว่า เอฟ ซี แฟนคลับหลายท่านก็คงอยากดูเหมือนกันนะครับ และต่อมานะครับคุณผู้ชม พอหลังจากที่น้องเป้จบแชมป์ คุณผู้ชมหลายท่านนะครับ ต่างอยากทราบว่าน้องเป้จะได้เป็นศิลปินเหมือนคนอื่นเขาหรือไม่ และได้สอบถามเข้าไปในไลฟ์สดของน้องเป้นะครับ ว่าจะมีโอกาสเซ็นสัญญากับค่ายไหม และที่สำคัญนะครับคุณผู้ชม หากเซ็นสัญญาจะเซ็นสัญญาเมื่อไหร่ คือคำถามที่ เอฟ ซี แฟนคลับหลายท่าน สอบถามน้องเป้เข้าไป อยากรู้จริงๆนะครับคุณผู้ชม และผมเองก็ลุ้นอยู่เหมือนกันว่าน้องเป้จะได้เซ็นสัญญาเมื่อไหร่ น้องเป้ก็ได้ตอบในไลฟ์สดเพื่อให้ เอฟ ซี แฟนคลับหลายท่านได้ทราบกันนะครับ โดยน้องเป้ได้ระบุว่าไม่เดือนนี้ก็เดือนหน้านะครับ เดือนนี้ก็เดือนสิงหาคมแล้ว และเดือนหน้าก็เดือนกันยายน และใจความสำคัญอีกอย่างที่น้องเป้ได้ระบุนั่นก็คือ ขึ้นอยู่กับการคุยกันของผู้ใหญ่ รอดูไปเรื่อยๆ มีลุ้น มีข่าวดีแน่นอน และนี่ก็คือน้องเป้ได้ตอบแล้วนะครับคุณผู้ชม ว่ามีข่าวดีจากน้องเป้อย่างแน่นอนนะครับคุณผู้ชม และนี่ก็คือคำถามที่ เอฟ ซี แฟนคลับอยากทราบกันมานาน และน้องเป้ได้ตอบให้คุณผู้ชมได้ทราบแล้วนะครับ และรอฟังข่าวดีจากน้องเป้ได้เลยนะครับ และคงอีกไม่นานเกินรอ คุณผู้ชมครับ สมมติว่าน้องเป้ได้เซ็นสัญญา คุณผู้ชมคิดว่าให้ทายกันเล่นๆนะครับ น่าจะอยู่บ้านใหญ่ gmmgrammy Gold หรืออยู่ซองเดอร์ อันนี้ต้องรอคำตอบจากน้องเป้ว่าจะได้อยู่ที่ไหน และผมก็เชื่อว่าทั้งน้ำเสียงและความสามารถในการร้องเพลง น่าจะอยู่บ้านใหญ่แกรมมี่โกลด์หรือคุณผู้ชมมีความคิดเห็นว่าอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ และนี่ก็คือเรื่องราวและข่าวดีล่าสุดที่ทางช่องของเรานำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้นะครับ เพราะ เอฟ ซี แฟนคลับหลายท่านคอยเชียร์คอยชมผลงานของน้องเป้ อยากเห็นน้องเป้ประสบความสำเร็จในการเป็นศิลปิน และมันคือความฝันของใครอีกหลายๆคน ขอให้น้องเป้ประสบความสำเร็จด้วยนะครับ สวัสดีครับ